สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 มกราคมนะคะ คุณได้ 8 ถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้ 10 เหรียญนะคะกลับหัว วันนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนใจนะคะ การให้โอกาสกันใหม่ ในความรักความสัมพันธ์ที่มีการ separate กันไปหรือว่าแยกกันไปแล้วนะคะ มีการ return นะคะ การกลับมาให้โอกาสกันใหม่ โดยฝ่ายคุณพฤษภเองนะคะ เปลี่ยนใจนะให้โอกาสคนรักนะคะ แฟนคุณได้ 10 เหรียญกลับหัว แปลว่าเขาเองก็ยังมีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะคะ การปรับตัวเนาะ มีไพ่ compromise ซึ่งก็หมายถึงการสามารถตกลงปรงใจกันได้นะคะ ส่วนคนโสดสนิทวันนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนเก่าๆที่คุณเคยเดทเคยคุยมาแล้ว มาคราวนี้เนี่ยพลังงานดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาได้สานต่อนะคะ